เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีหอดกุ้งครับพี่น้องบ้านนี่
โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ โอ้เห็นจอยได้ตำแหน่งแล้วครับ โอ้ เอา ปลาขาว
มันนี่มาใส่เบ็ดอีกครับใส่ครับ สอดแจง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเจอกับบ่าววังเช่นเคยครับผมอีสานบ้านเฮาครับ อยู่บ้านเพก ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองหานจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้จะพากันไปใส่ทางเจ้าเฮามื้อนี้
ไปใส่เบ็ดครับ
โอ้ใส่เบ็ดครับท่านผู้ชมกนจีเดียวมันเฮาเนาะ
วันนี้ก็ หากินครับ
โอ้อยู่หน้าบ้านเลยวะพี่น้อง เอาแบบอยู่หน้าบ้านเลยอ๋อจังจ้อยมุมให้ท่านผู้ชมมองดูครับพี่น้องบ้านนี้ได้เบ็ดจากหลังเฮามื้อนี้
ยี่สิบกว่าหลัง
ยี่สิบกว่าหลังครับไปเฮาพร้อมแล้วมอไซค์เฮาเด้ ไป
ครับมานี่ผมไปใส่เบ็ดไปโน่นหน้าครับ เครื่องมือหากินครับ
ไป มาครับท่านผู้ชมมื้อนี้
ไปครับ
ใส่เบ็ดนอนหน้าเด้อผู้ชม เบิ่งกันเด้อพี่น้องบ้านนี้หาโมงแรงได้เวลาเนาะ
รอรับชมขั้นตอนต่อไปครับ
ไป เอาไปเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม เพื่อได้กุ้งเพิ่นว่า สาอันอยู่บ้านในโศกเพิ่นว่ามีกุ้งไหมครับไปเฮา
อย่างนี้ครับ
ไงเนาะตั้งใจไปสอนปลากัดว่ามีกุ้งมาเด้ ไปเฮา หมอนเฮาเตรียมพร้อมไปหมอน โอ้ผมเด้ออย่าลืมเด้อยุงกัดหลายเด้ อย่ากันยุงนำยุงกัด ไปเฮา เอาเสบียงตั้งใจ เอาไปได้ด่วนๆนี่หั่น จอด ซื้อเสบียงครับผมมื้อนี้เฮา ขาดบ่ได้ครับเสบียง เด้จักบาทแม่ค้า ห้าบาทแม่ค้าไป ได้แล้วเฮาจอยนี่ล่ะข้าวแลงเฮา ไปลุยไปเฮาพร้อมแล้ว ฟ้าชมบรรยากาศพี่น้อง รอบข้าง โอ้เฮียนี่เพิ่นเอาบุญเอาหยังเนาะเฮียนี่เนาะ อ้าพี่น้องหาโมงแรงแดดเปรี้ยงเลย นอนหน้าครับวันนี้ขออนุญาตนอนหน้าเฮา ครับ โอ้บรรยากาศพี่น้อง ห้าโมงห้าโมง สิบสี่นาทีครับผม พี่น้องหลังจากเฮ็ดงานเลิกงานมาพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดครับ แบบ อีสานบ้านเฮาครับผม
มันบ้านครับวันนี้
คิดฮอดสมัยเรียนหนังสือเด้เนาะมายามเบ็ด เบิ่งผู้สาวสิเนาะสาวบรรยากาศเด้อพี่น้องเอาแบบ สดๆเลยครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง อยู่ หน้าคือเก่าแล้วครับผมหน้าบ่าววังครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเทียงหน้าด้วยครับเทียงหน้าที่ผมเฮ็ดไว้สักสองปีขึ้นหลัง เทียงหน้าครับเบ็ดนอนนาครับผม ว่ามื้ออื่นหยุดงานครับมื้ออื่นหยุดงานก็เลย ออกมานอนคืนได้ครับผม ซื้อมาจากตลาดไหมนะครับพี่น้องคันละห้าบาทว่าทางใจ
เอาละห้าบาท
ครับยี่สิบคันเป็นหนึ่งร้อยพอดีครับ โอ้เข่าครับ เริ่มแล้วพี่น้อง เลี้ยงเลี้ยงกำลังงามครับนี่ เลี้ยงมันเลี้ยงอันออกห่วงนี่ครับเพราะแม่นเลี้ยงตาย <laughs> เลี้ยงออกห่วง ครับอันนี้ก็คือหน้า เจมอนร้านก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับร้านเจมอน เจมอนอลอนซ่า ไปเรื่อยๆพี่น้องโชว์ต้องกันไปเรื่อยครับผม นี่นอนหน้าครับครับสั่งใจมาเดี๋ยวครับผม มากับช่างจอย
รับแรกใส่เราจังสิได้หยังก่อนเด้อครับบัดพี่น้องก็รุ่นเอา
โอ้เจ้านี่เป็นว่าตัดต้นอยู่ข้างมาต้นนี่โอ้หน้าไฟนะจอย เอานี่บ่เฮาจักหลังวะ นี่พี่น้องหน้าไฟครับ มาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ใส่อยู่ข้างห้วยเลยก่อนเด้อครับพี่น้อง คือบ่ทางใจ สักหลังกับว่าเป็นนี่ล่ะ สูตรโบราณมันว่าต้องเอาเบ็ดจุ่มน้ำก่อนนะครับ เบ็ดมันจังค่อยบ่ได้หักครับพี่น้องให้มันจุ่มน้ำครับโอ้สั่งจอยเอาแล้วครับพี่น้อง ทำการใส่เฮียแล้ว ขี้กระเดียนครับพี่น้อง มันหมานเด้อครับ ปู ลูกหลานมาหากินก็ให้มันหมานเด้อปูครับผม ไปแล้วครับช่างจอยกำลังเรียกตำแหน่งครับผม ช่างจอยว่าเบ็ดมันมียี่สิบ ขั้นครับผมต้องเอาแบบเน้นๆแข็งๆเลยครับ โอ้ได้ตำแหน่งแล้วพี่น้อง กลางห้วยเลยครับ มาเอาอีกแล้วพี่น้อง ช่างจอยได้ตำแหน่งอีกแล้วครับมา โอ้เอาแบบมันหมานแบบมาตรฐานเด้อช่างจอยเด้ออย่าให้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมผิดหวัง มันหมานเลยเด้อโอ้ช่างจอยได้ตำแหน่งแล้วครับ แบบมาตรฐานเด้อมาเด้อป่าเอ้ย ไปเฮาเดินทางไปต่อครับพี่น้อง หลังที่สองไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ครับเชียงหน้าที่ผมจะไปนอนครับผมอยู่หันเด้อครับพี่น้อง ไปเดินทางต่อเฮาหลังที่สามพี่น้อง โอ้ เสียงป่าไปทางจอย โอ้ นี่ละเด็ดเด็ดเลย ปักแน่นๆเด้อ ง่ายแท้ละปลาน้องว่ามันออกออกจากสาวะ ออกจากสาแท้เลย โอ้ บรรยากาศ ไปเฮ้าลุยต่อมันจะค่ำ หกโมงแล้วโอ้พี่น้องมาแล้วครับ หอดเทียงหน้าพอดี โอ้พอดีเรามากินใจโอ้บ่เก็บไปเฮาเลยวะ อ่าพี่น้อง นี่ละเทียงหน้าเฮาเฮาลืมเก็บเนาะเนาะ อ่ะพี่น้องนี่เด้อเทียงหน้าครับนอนนี่พี่น้อง อยู่แบบ โบราณครับ มาให้แม่หน้าบ่ต้องหรูหราครับผมพี่น้องใส่เบ็ด กินข้าวแลงแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นสามายามเบ็ดครับ มาพี่น้อง กำลังหาบ่องปักเบ็ดครับ บอกพี่น้องบันน้ำบ่หลายกับเบ็ดกบเลยครับ สูตรช่างจ้อยครับผม ไปเฮา จะคำ โอ้โอ้แม่เฮ้ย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  โอ้พี่น้อง โอ้
มันมันครับมื้อนี้
ยหมานครับพี่น้องหมานหมานหมานปลาเฮา
หลังแรกครับ
เอาอีกแล้ววะเอาแม่เอาแม่เอาแม่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้ว
โอ้คอใหญ่อ่ะ สุดยอดเลย
โอ้ สุดยอดครับ
โอ้ไปเฮายามหลังต่อไปหมานแล้วเฮา โอ้ มาพี่น้องยามน้ำกันได้อบัน ยามกลับครับ เฮ้ยเฮาไป สุดยอดเลย
ตำผม
ไปเฮาหลังต่อไปทางจ้อยเฮา หงมองก็อยู่ทุ่มเหรอแดดยังเปรี้ยงอยู่
สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดนอนนาครับผม นี่ครับ ได้ลูกชิ้นกับใส่ไก่มากินห้องท้องก่อนไปยามเบ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศ แกดีดีครับผม อุ้ยนี่ครับหมอน นอนหน้ามาแรงครับ สอดแกงครับมาแรง ใส่เบ็ด ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปจนจบคลิปครับเดี๋ยว รอ ผมกินข้าวกินหยังแล้วผมจะ พยายามเบ็ดให้ พี่น้องเบิ่งนะครับว่า จะได้ปลาบ่ครับมื้อนี้ รอลุ้นนำกันครับผม นี่มายามเบ็ดแล้วครับบัดได้เวลาแล้วกินข้าวอิ่มแล้วครับ
ป้าเสียงเขียด เสียงเขียดกันนะ มึงดูหลังเลย
โอ้หลังแรกเนาะบัด
หมานมาห้อง
โอ้คุณ
เอาเอาเฮ้ย
โอ้
เอา อู้หมานแล้วห้อง ป้าดตัวแหกหมานครับ
หลังแรกครับ
ไปเฮาหลังที่สองนะห้องบัดนี้
สองโอ้ โอ้โห นั่น
เย็นแห้งบ่เอา มันปลานิ่นนะพี่น้อง
มาแล้วครับปลา
มันออกสาบ่คือปลานิ่นปะ โอ้ระวังตกน้ำเด้อ หึ
เอาเร็วเอาเร็ว
เอา เอาแม่นตัวใหญ่บ่จ้อย
โอ้พี่น้อง
โอ้
พ่อได้ ปิ้งพ่อได้ต้มแรงอยู่ครับ
โอ้สามตัวครับ
นะครับ
ไปเฮาหลังไม้ดู โอ้ เสียงเขียดกันน่าคัก
เหลือที่หาที่หาแล้วครับพี่น้องเอาที่หาแล้วครับ
โอ้โห หลังที่หาครับบัดนี้ โอ้เอา ปลาขาว
ปลาขาวน้อย
<laughs> โอ้ยปิ่งแสบๆเลยเนี่ยพี่พลอยนี่สุดยอดเลย ไปครับบ้านหลังต่อไปเฮา โอ้ท่านผู้ชมหมานอยู่ครับท่านผู้ชม
ตุ่ม ยังไม่หยุดเลย
ฮะ เฮ้ยระวังงูเด้อมีงูป่ะ เอา
โอ้
นี่นี่
โอ้ ปลา
ปลา
ข้างดำครับ
ปลาข้างดำอีกแล้
โอ้ยปลาหมอข้างดำพี่น้อง
ว หมอข้างดำกะมาเด้อพี่น้องมาเนี่ยมา
ลงหอดให้หน้าครับบัดนี้
<laughs> หมอข้างดำกะมาครับบ้าน โอ้ได้หอดหมอข้างดำครับปลาหมอข้างดำครับ โอ้ดิเนี่ยเนี่ยนี่เลยหมอข้างดำคักแท้ ไปแล้วบานสั่งช่วยลุยต่อแล้วบานเนี่ย
เอาเรียวพี่น้อง
โอ้ยหมานี่แล้ว
โอ้หลัง
พัน
สิบแล้วครับหลัง
พันก่อเขาบำรุงแต่เป็นตัวใหญ่แท้ โอ้ยครับ
โอ้
โอ้ยให้หน้าน้องนี่มีแต่ป่านิ่นเด้อพี่น้อง ออกจากสาขาคมว่าเมื่อกี้น้ำมันหลวดครับ โอ้ หลังในตัวเฮาบ้านี่หมานปะ หลังนี่ช่างใจ โอ้เอา
ทางดำอีกแล้วครับ
ปลาหมอข้างดำไปแล้วครับพี่น้องมามาครับ โอ้ช่างใจ
ต่อไปอีกครับ
ยำดูบ้านี่
เอ้า
เอา เอา
มีหอดกุ้งครับพี่น้องบ้านนี่
โอ้
ตาย
กุ้งแม่น้ำตัวนี้เอากุ้งแม่น้ำ
รุดมา รุดมาใส่อีกบ้านนี่
โอ้ยครับ พี่น้องกุ้งแม่น้ำเด้อครับผม ป้าดตัวมามาครับ
กุ้งครับ
โอ้หมามาหลังนี่
มันมันมันหลังนี่มัน
โอ้หมานี่คือเก่าพี่น้อง
ปั้นเลย
พันกอหญ้าได้เป็นตัวใหญ่บ่
โอ้
อย่าว่ากุ้งเด้อ
ปลาดุกครับพี่น้อง
ฮะ
ปลาดุกครับปลาดุก้
อุ ยดูครับพี่น้องมานี่ โอ้บ่ดูพ่ออันพัน
ใช่หรอ โอ้ยหลุดหลุด
โอ้ยดุดพี่น้อง
หลุดเบ็ดเลย
โอ้ยผาดครับผม
ปลาดุกว่าหันนี่
ครับ
โอ้ยเสียดายได้ปลาเนี่ย
ผาดพี่น้อง มาอีกแล้วบ่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยกดู โอ้
มันไม่กอดให้มันติดโอ้ติดอยู่ ข้างดำอีกแล้วโอ้
หมอข้างดำครับ
ข้างดำขึ้นหลายเลยพี่น้อง
มันแต่หมอข้างดำครับบ้านนี้รอบแรงรอบยามเนาะ
อืมบาน กินเลี้ยอยู่เนาะ
พลาดอีกแล้วพี่น้อง
ปลาใหญ่กินครับ
หลุดเลยเจ้
รุดเลย
ไปเอาหลังต่อไปพี่น้องยามหลังสุดท้ายครับผม โอ้โห น้ำยังไหลแรงเลยนี่ ติดปะ
เรียบร้อยร้อนเลยพี่น้อง
โอ้หลังสุดท้ายครับพี่น้อง
ตัวใหญ่
ขอบคุณที่รับชมจบคลิปเด้อพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าววังนะครับเพจบ่าววังครับผม
โอกาสหน้าติดตามไหมครับผม
มาทาน